เจอกันอีกแล้วกับช่างเปียกกับลูกสาย
กำปั้นครับผม
เมื่อนี้ วันที่
18
18 กันยา
68ครับผม
2568เมื่อนี้รถเขามาอีกหนึ่งคันสภาพสวยๆงามๆเลยแม่น้องลูกสาย
นะครับ
ครับเขามาเบิ่งเลยครับผมตากล้อง ไหนๆแนะนำลูกสาย งามบ่
ครับ
งาม พร้อมใส่บ่
พร้อมใส่ครับ
รถพร้อมใส่ มองนั่งพวกน่ะแม่น้องลูกสายมองนั่งกว้าง เป็นเครื่องเท่าไหร่ลูกสาย
เครื่อง ET-110 ครับผม
เป็นเครื่อง ET-110 คูโบต้า ครับผมมองนั่งกว้าง ลวดลายสวย เบิ่งกันสีเลย
สวยครับ
สีสวย ครับเบิ่งเอาครับผม เบิ่งเอา เป็นไงของไม่งามบ่
นะครับเนียบ
ของไม่งามเนียบ ไว้ดอกของไม่ รถบ่แพงได้ฮอดเครื่อง บรรทุกประมาณ2 ถึง 3 ตันพี่น้อง2 ตันกว่านี่ได้อยู่ ครับบรรทุกได้2 ตันกว่าอยู่คันนี้
เขาไล่เข้าสวน
เขาไล่เข้าสวนแก้ปุ๋ยแก้หญ้าแก้มันแก้อ้อยต้องคันนี้แก้เขาก็ดีต้องคันนี้ พี่น้อง ผู้ใดสนใจอย่าลืม ด่วนเลยไม่ว่าลูกชาย
แล้ว
เดี๋ยวครับไปเบิ่งดีกว่าบัดนี้ เอาเบิ่งนะพี่น้อง มองนั่งกว้างพี่น้อง นั่งกว้าง รถสภาพสวยเลย เอาไปใส่รถราคาบ่แพง ราคาเท่าไหร่ลูกชาย
49,000 บาทครับผม
49,000 บาท ด่วนเลยนะพี่น้อง 49,000 บาทรถขับมวนเลยครับนี่ สภาพดี ราคาเพียง 49,000 บาทเท่านั้นงานนะลูกสาย
แม่นเนาะ
รถดี สภาพสวยกระบะสวย เป็นรถ4 ล้อพี่น้องบรรทุกได้
2 ถึง 3 ตันครับผม
2 ถึง 3 ตัน อย่าลืม บอกเบอร์โทรคนเนี่ย
0837193845ครับผม
0837193845 ทางไหนอีก
ทางเฟซหรือว่า add ไลน์ครับผม
ทางเฟซ add ไลน์แล้วก็ทาง
YouTube ครับผม
YouTube เน้นเบิ้งทาง YouTube เบิ้งแล้วก็โทรมา เบอร์เดียวนี่ละเบอร์ช่างเปียกนี่ละรับปั๊บ add ไลน์เขาปั๊บที่ได้ส่งรูปส่งรถให้เบิ้งเรียบร้อย สนใจตั้งใดก็โทรมาด่วน รถราคาถูก เบิ้งเอาพี่น้องรถงาม แม่นมาลูกชาย
แม่ครับ
เอาบอกราคาอีกเนี่ย
49,000 บาทครับผม
49,000 บาทของถึงมาอีกแล้วอย่าลืมเอาแค่นี้แล้วเนาะลูกชายเนาะ
โอ้
อ้าวเอาครับผม